คอลัมน์กาแฟดำ ไทยกับบทบาทยุติสงครามกลางเมืองพม่า สถานการณ์ในพม่าจากนี้ไปจะมีการปรับเปลี่ยนอย่างมีนัยสำคัญ อีกเพียง1สัปดาห์ รัฐประหารในพม่าจะครบ 3 ปี วันนี้พม่ายืนอยู่บนทางสองแพร่ง เดินหน้าทำสงครามล้างผลาญกันต่อ หรือเจรจาเพื่อสร้างกติกาและโครงสร้างอำนาจใหม่ ยิ่งเมื่อกองทัพพม่าอยู่ในภาวะที่กำลังเพลี่ยงพล้ำ ฝ่ายต่อต้านสามารถรุกคืบและยึดพื้นที่ของฝ่ายรัฐบาลได้มากขึ้นเพียงใด ความจำเป็นที่จะต้องหาทางออกด้วยการเจรจา ยิ่งมีความสำคัญมากเพียงนั้น แต่ลำพังพม่าเองคงหาทางออกร่วมกันได้ยาก เพราะจุดยืนที่แตกต่างกันอย่างสุดโต่ง อีกทั้งการประเมินสถานการณ์ของแต่ละฝ่าย ต่างก็ยังเชื่อมั่นในความสามารถของตน ในการเดินหน้าทำสงครามต่อไป อาเซียนยังไม่สามารถจะเข้าไปอำนวยความสะดวก เพื่อให้เกิดการหยุดยิงและเริ่มต้นกระบวนการเจรจาจีนได้พยายามจะเป็นคนกลางไกล่เกลี่ยระหว่างพันธมิตรฝ่ายเหนือกับรัฐบาลทหาร แต่แม้จะมีข้อตกลงหยุดยิงกันหลังจากการพบปะ3ครั้ง ก็ยังไม่มีอะไรรับรองว่าจะไม่มีการละเมิดคำมั่นสัญญาว่าจะยุติการสู้รบ อย่างน้อยก็ระยะหนึ่ง เพราะต่างฝ่ายต่างก็กล่าวหากันว่าอีกฝ่ายหนึ่งได้ทำผิดสัญญาด้วยการโจมตีที่ตั้งของอีกฝ่ายหนึ่งแล้ว ไทยเราอยู่ในฐานะที่จะต้องมีบทบาทในการพยายามหาทางออกทั้งในระดับทวิภาคีกับพหุภาคี คุณปราณปีปหิทธานุกร รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีต่างประเทศ ได้พบปะกับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลทหารพม่า เป็นจังหวะเดียวกับที่ผู้นำทหารไทยได้มีการแลกเปลี่ยนผู้นำของพม่า พลเอกอาวุโสมินอองไลน์ได้ต้อนรับผู้นำทหารไทยหลายคนที่ไปเยือนพม่าในช่วงหลัง อีกทั้งยังมีการประชุมผ่านออนไลน์ ระหว่างพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดกับมินอองไลน์ด้วย แม้ว่าข่าวทางการของบอกว่าเป็นการพูดจาเรื่องปัญหาชายแดน ยาเสพติดและคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงประชาชน แต่เป็นที่รู้กันว่าฝ่ายความมั่นคงของไทยก็เป็นส่วนหนึ่งของความพยายาม ที่จะหาทางน้าวโน้มให้ผู้นำทหารพม่ายอมนั่งลงเจรจากับฝ่ายต่อต้าน เพื่อระงับยับยั้งการสู้รบที่ยืดเยื้อ และสร้างความเจ็บปวดรวดร้าวให้กับประชาชนชาวพม่ามายาวนาน คุณปราณปีได้พบกับตาสวย รัฐมนตรีต่างประเทศของพม่า หลังจากนั้นก็ได้ให้ข่าวว่าไทยหวังว่าแผนใหม่สำหรับความร่วมมือระหว่างประเทศต่างๆ จะเปิดประตูสู่การแก้ไขวิกฤตการณ์ด้านมนุษยธรรมที่ดำเนินมาอย่างยาวนานของเมียนมาในที่สุด ในการพูดคุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศพม่าที่ World Economic Forum หรือ WEF ในเมืองดาวอส ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เมื่อสัปดาห์ก่อน คุณปานปรีเรียกร้องให้ทุกฝ่ายที่ขัดแย้งในพม่า เปิดทางให้รัฐสมาชิกของสมาคมประชาชาติแห่งเอเชียตะวันออกเฉียงใต้หรืออาเซียน รวมไปถึงประเทศเพื่อนบ้านที่ไม่ใช่อาเซียน เช่นจีนและอินเดีย และภายนอกอื่นๆพันธมิตร เช่นสหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น เพื่อจะได้เข้ามาช่วยผลักดันให้เกิดสันติสุขในพม่าเสียที รัฐมนตรีต่างประเทศไทยย้ำว่าประเด็นสำคัญที่สุดในยามนี้ คือการสร้างช่องทางสำหรับการเจรจาภายใน ระหว่างรัฐบาลพม่ากับฝ่ายตรงข้ามภายในเมียนมา นั่นแปลว่าคนข้างนอกจะเข้ามาช่วยได้ ก็ต่อเมื่อคู่กรณีทั้งหลายได้มีการเปิดทางพูดจากันเสียก่อน คนข้างนอกจึงจะสามารถเข้ามาสนับสนุนให้กระบวนการสันติภาพเดินหน้าไปอย่างจริงจัง แปลว่าตราบที่ฝ่ายต่างๆในพม่าเองยังไม่ยอมพูดคุยกัน ก็คงจะหวังให้ประเทศอื่นๆ ที่มีความหวังดี เข้ามาทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นได้ยาก สิ่งสำคัญที่สุด เราต้องส่งเสริมการมีส่วนร่วมในแง่ของการเจรจาอย่างแท้จริง และการปรองดองระหว่างทหาร พรรคฝ่ายค้านทั้งหมด และกลุ่มชาติพันธุ์ติดอาวุธในเมียนมา หากปราศจากสิ่งนี้ก็จะไม่มีสันติภาพที่ยั่งยืน คุณปานปรีแถลง ด้านหนึ่ง รัฐบาลในภูมิภาคได้เรียกร้องให้มีการเจรจา เพื่อยุติความรุนแรงในเมียนมา นับตั้งแต่รัฐประหาร คุณปานปรีเชื่อว่าการหารือล่าสุดกับรัฐบาลทหารพม่า อาจนำไปสู่การเจรจาในรูปแบบนี้ได้ เขาทั้งสองคุยอะไรกันเป็นรูปธรรมบ้าง คุณปานปรีบอกว่าได้คุยกับรัฐมนตรีต่างประเทศของรัฐบาลทหารต่านซวย และตกลงที่จะจัดการเป้าหมายเร่งด่วนเป็นอันดับแรก นั่นคือการผลักดันให้มีการช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม โดยการจัดตั้งคณะทำงาน เพื่อช่วยเหลือผู้พลัดถิ่นจากความขัดแย้งและคนอื่นๆ ที่ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วน บริเวณชายแดนไทยเมียนมา และเพิ่มเติมภายในประเทศ เชื่อกันว่าคุณปานปรีพบกับตานซวยที่ปักกิ่งเมื่อวันที่ 7 ธันวาคมปีที่แล้ว ความสำคัญอยู่ที่ภาคปฏิบัติของการส่งมอบความช่วยเหลือให้กับคนพม่า ที่กำลังประสบความลำบากเพราะสงคราม นั่นคือการส่งมอบความช่วยเหลือมนุษยธรรมในเบื้องต้น โดยเริ่มจากสภากาชาดของทั้งสองประเทศก่อน โดยหวังว่าจากนั้นศูนย์ประสานงานอาเซียน เพื่อความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ด้านการจัดการภัยพิบัติของอาเซียน จะได้รับมอบหมายให้ติดตามวิธีการแจกจ่ายความช่วยเหลือในภายหลัง ในความเห็นของเรา ความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม จะนำไปสู่การที่จะดำเนินการตามฉันทามติ 5 ประการของอาเซียน รัฐมนตรีต่างประเทศของไทยกล่าว มีข้อสังเกตว่าผู้นำทหารพม่าไม่ได้มองเห็นเรื่องความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรม ให้กับคนพม่าเป็นลำดับต้นๆ ของความร่วมมือกับไทยและอาเซียน ตามรายงานของหนังสือพิมพ์ Global New Life of Myanmar ซึ่งเป็นกระบอกเสียงของรัฐบาลทหารพม่า ในการประชุมทางไกลเมื่อวันที่ 3 มกราคม พลเอกมินอองไลน์ผู้บัญชาการทหารสูงสุด และพลเอกทรงวิทย์หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดของไทย มีการหารือเกี่ยวกับการทำงานร่วมกันในหัวข้อ การปราบปรามยาเสพติด และการต่อต้านการก่อการร้าย การกำจัดยาเสพติด การค้าที่ผิดกฎหมาย การแลกเปลี่ยนข้อมูล และความพยายามในการสร้างสันติภาพและเสถียรภาพในพื้นที่ชายแดน ไม่ชัดเจนว่าฝ่ายรัฐบาลทหารพม่ายังมุ่งไปทางสร้างความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนไทยเมียนมามากขึ้นหรือไม่ เพราะเมื่อเร็วๆนี้การสูญเสียดินแดนและการควบคุมกลุ่มติดอาวุธชาติพันธุ์บริเวณชายแดนจีนเมียนมา พื้นที่ชายแดนทั้งสองเป็นแหล่งเพาะการค้ามนุษย์ การพนันที่ผิดกฎหมาย การหลอกลวงทางออนไลน์ที่กว้างขวางและกลุ่มอาชญากร ไปไปมามาบทบาทของไทยในการใช้การทูตแบบเพื่อนบ้านและอาเซียนบวกกับจีน อาจจะเป็นเครื่องมือชุดเดียวที่อาจสร้างความหวังของการบรรลุจุดเริ่มต้นของการแสวงหาสันติภาพในพม่าได้